เฮ้ยเฮียวอะ ข้อยส่งกาแฟมาให้เจ้าร้อนๆน่ะ
อืม
กินเด้อมันสิเย็นก่อน
อืม เดี๋ยว จะฟ้าวไป ข้อยมีแนวสิคุยกับเจ้า ข้อยขอโทษเจ้าเด้อ ต่อไปนี่ข้อยสิบ่เว้าจั่งซี้กับเจ้าอีกแล้ว
พยายามทำใจ
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นข้อยสิบ่ให้มันเกิดขึ้นอีก
ตั้งแต่มื้ออ้าย
ข้อยสิรักษาน้ำใจเจ้า
บอกว่าเบิดฮักกัน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
บ่เคยคิดว่าเฮาสองคนสิย่างมาฮอดทางตันจนหมดหน
ถ้าข้อยเป็นเจ้า ข้อยสิบ่กินกาแฟแก้วนั้น
ต่อได้ ก็เลยยังบ่ฮู้ว่าต้องเฮ็ดต่อจั่งใด ก็ในเมื่อหัวใจยังบ่พร้อมที่สิลืมอ้าย ย้านความเคยชินพาใจให้ลืมบ่ได้ ย้านมือน้องเผลอกดรูปหัวใจ
พ่อใหญ่ฮีโน่
หืม
เจ้าคุยกับผู้ใดดึกๆดื่นๆแหมอยู่สตูเมื่อคืนนี่แหม
บ่ได้คุยกับไผแล้วก็มีแต่เด็กน้อยโทรไปโทรมา มาถามธุระนั่นล่ะบ่มีหยังดอก
เจ้าบอกข้อยมาตรงตรงโลด ข้อยบ่ว่าให้เจ้าดอก
ตรงๆอีหยัง บ่มีไผเดะล่ะ
คันเจ้ายังสิมีผู้อื่นอยู่หั้นก็ให้เจ้าเลือกโลดไป ระหว่างข้อยกับเขาหั้น เจ้าสิเลือกผู้ใด
พยายามทำใจให้อยู่กับความเป็นจริง ตั้งแต่มื้ออ้ายทิ้งอ้ายบอก
ข้อยมีครอบครัวแล้วแหม
ฮักกัน
ข้อยมีลูก
บ่เคยคิดว่าเฮาสองคน
ข้อยมีเมีย ข้อยมีเจ้าพอแรงล่ะ
สิย่างมาฮอดทางตัน
ข้อยยังต้องไปเลือกไผอีกติ
จนหมดหนทาง สิไปต่อได้ ก็เลยยังบ่ฮู้ว่าต้องเฮ็ดต่อจั่งใด ก็ในเมื่อหัวใจยังบ่พร้อมที่สิลืมอ้าย ย้านความเคยชินพาใจให้ลืมบ่ได้ ย้านมือน้องเผลอกดรูปหัวใจให้ status อ้ายยามอ่าน ย้านเผลอโทรถามว่ากินข้าวแล้วบ่
โอ้อันนี้ก็ดีแต่ว่ามันเป็นแบตบ่เนี่ย
แม่น
โอ้
แบตเตอรี่สั่งมาใหม่ตั่วหั้น
โอ้ได้การเลยคือเสียบเข้าไปปั๊บชาร์จได้เลยแม่นบ่
แม่น ชาร์จได้เลย
จั่งซี้แหมใส่กระเป๋าเสื้อไปโลด
แม่นน้อยน้อยหนึ่ง
ได้การเลย
พ่อใหญ่โน่เจ้าเบิ่งคลิปนี้ดู
อิหยัง
มันกำลังเป็นกระแสแรงขนาดเดะนี่ อั่นคลิปที่ว่า
โอ้
อั่น แม่หญิงตีกันสามรุมหนึ่งหั้นแหม
โอ้เขาตีเมียบ่นั่นน่ะ
เออ
โอ้ <laughs> เขาอยากออกแล้วก็แล้วตั่วสิยากหยังสิเป็นหยัง
เนาะเอารุมกัน คันแม่นข้อยถูกรุมปานนั้นเจ้าสิช่วยข้อยบ่
ฮะ
เจ้าสิช่วยข้อยอยู่บ่ คันแม่นข้อยถูกรุมหั้น คือเขาหั้น
โอ้ยก็สร้างว่าไปเนาะไผสิมารุมเจ้าได้เหรอนี่ฮะข้อยเห็นมาแล้วกับตาอยู่ร้านคาราโอเกะนั่นหนึ่งต่อสี่ต่อห้าพุ่นเจ้าผู้เดียวนั่นเขายังแล่นหนีเบิดเนาะไผจะมาตีกับมึงได้มันมึงน่ะนักแท้พ่อมาแล้ว
ลองเบิ่งติ เรื่องแบบนี้หั้น
มึงคิดว่าสิมีคนมารุมได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้โอ
ก็ถามเบิ่งซื่อซื่อนี่ล่ะว่าเจ้าสิช่วยข้อยบ่
้
คือเขาบ่
โอ้ยมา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 ข่อยซอยไผบ่ได้ดอกแต่คลิปข่อยก็บ่ทันได้ลงอยู่มื้อนี้
โอ้ น้ำแหม พ่อใหญ่ฮีโน่ คันแม่นข้อยตกลงไปนี่เจ้าสิช่วยข้อยบ่
ก็ซอยแล้วเนาะ
ข้อยว่าแล้วเจ้าจะต้องช่วยข้อยแน่นอน
อืม
เจ้าสิโดดลงไปช่วยข้อยแม่นบ่
ดีกว่านั้น
เจ้าสิลงไปดึงข้อยขึ้นมาบ่
ดีกว่านั้น
เจ้าสิเฮ็ดแบบใด
โทรแจ้งกู้ภัยแล้วว่าจะเฮ็ดหยังวะนี่
เอ้า ก็เบิ่งคลิปหั้นแหละ
แหน่อยู่บ้านเบิ่งคลิปก็ว่าเบื่อว่านายให้ข้อยพามาหาบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศใหม่มาฮอดพี่ก็ยังมาเบิ่งคลิปอีกอยู่แล้วมันสิต่างกันบั่งใดบัดนี้เอ้าระหว่างอยู่บ้านกับอยู่พี้เอ้า
โอ้ย ค่ำมาจักสิเฮ็ดอิหยังกินดอก ค่ำงานแล้วล่ะบ่นี่ชาญ
ยังบ่แล้วอยู่นี่แม่ ยากอยู่บ่ทันแล้วอยู่
เอ้าคือบ่ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว คือว่าสิไปฉลองวันเกิดหมู่บ่
แม่น อู้ย ลืมเลยนี่ มื้อคืนนี่ก็ไปมา มันนัดอีกแล้วนี่
เอ้า
เออ ว่าแล้วเรื่องมื้อคืน ไปคาราโอเกะมา เด็กเสิร์ฟเว้ากัน โอ้ย เบิดร้าน ได้ยินข่าวเจ้พาไป ได้ยินข่าวเจ้พาไป ผมว่า เอ้า ข่าวอิหยังซั้นดอก เอ้า เว้าสู่ฟังดูมันเกิดหยังขึ้นเมื่อคืนนี่น่ะ
ข่าวอิหยัง
เขาว่าเจ้พา เจ้พาไปร้าน บุกร้านเมื่อคืนนี่บุกร้านเกิดหยังขึ้นแม่เว้าสู่ฟังแหน้
โอ
่
แม่ไปนำพ่อใหญ่ฮีโน่ โทรศัพท์หายามใดเพิ่นก็บ่รับสาย ก็เลยคิดว่าต้องไปคาราโอเกะหม้องนี้แน่นอน อยู่ใต้ร่มแม่น
น้องฟ้าคาราโอเกะนั่น
ใต้ร่มบักขามหั้นล่ะ ไปแล้วพ้อคักคัก
จั่งใดบัดนี้
โอ๊ย แม่ไปจอดรถปุ๊บเขาก็แตกหนีกันไปโลดแหล้ว แม่ก็ไปแม่ก็ซะแก้วโต๊ะแตกกระจัดกระจายเบิด บ่ได้ไว้หน้าผู้ใดเด้อ
โอ้ แล้วพ่อเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้
โอ๊ย เพิ่นก็นั่งอยู่กับอีนั่นล่ะ แม่ก็จัดการเลยแหล้ว
เกือบแม่นได้เป็นคือในข่าวล่ะเนาะ อั่น สามรุมหนึ่ง สี่รุมหนึ่งล่ะเนาะ
โอ๊ย แต่สิบรุมหนึ่งแม่ก็ชะมาแล้ว บ่ต้องว่าแต่สามรุมหนึ่ง เบิดร้านน่ะมาโลด
แม่นอยู่ดอก ก็ตำนานเขาเจ้าก็ซาก็ลืออยู่ ตำนานเจ้พาขาใหญ่น่ะ สิบรุมหนึ่ง เป็นตำนานอีหลีตั่วหนิเนาะ
ซั้นสิว่าผัวข้าใครอย่าแตะ มันมาโลด เบิดร้านก็บ่ย้าน
ตาย้านอีหลีตั่วล่ะ
อ้าว กาแฟมาให้จ้า
ขอบคุณค่ะ แฟยามบ่าย
มีแนวสิปรึกษาแหม จั่งใด
ปรึกษาเรื่องอิหยัง
มีผู้บ่าวมามักสองคนแหม
โอ๊ย อย่าว่าเถาะ เฒ่าแล้ว อย่าไปเอาเถาะผู้บ่าวผู้แพรวอิหยัง เจ้าบ่ต้องไปสนใจอิหยัง เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่นะ
ฮ้วย คือว่าจั่งซั้น ผู้หนึ่งก็รวยรวย ผู้หนึ่งก็ดีดี
เออ เลือกบ่ได้ว่าซั้นเถาะ
แม่น สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
โอ้ ผู้บ่าวดีกับผู้บ่าวรวย
อืม
สิเลือกผู้ใดว่าซั้นติ
อืม
ข้อยแนะนำให้เจ้าเอาคนดีที่สุด เจ้าคนดีน่ะดีที่สุด เพราะว่าหยังติ คนดีนี่มันสิช่วยเราทำมาหากิน เว้าเรื่องดีมันสิดีไปเบิดทุกอย่าง อั่นส่วนคนรวยหั้น เอาเบอร์มันมาให้ข้อยพี้
โอ้